เอา กล่าวคำปฏิญาณพร้อมกันสองครั้งเริ่ม
อาชีพรปภ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีความภาคภูมิใจของตัวเอง อาชีพรปภ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีความภาคภูมิใจของตัวเอง
เราอบรมได้วิชาแล้วหนึ่ง
รักษาความปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คนที่จะสามารถทำอาชีพรปภได้ ต้องเป็นคนไทย เท่านั้น ตั้งอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ต้องมีสัญชาติไทย ไม่เคยต้องคดี ลักทรัพย์ หรืออนาจาร ไปคอคสิบสอง คือไปฝึกอบรมสี่สิบชั่วโมง ใช้ได้ตลอดชีวิต ไปคอคเจ็ด มีอายุสามปี ทุกสามปีต้องมีการต่ออนุญาต
สามปี
ทุกสามปีต้องมีการอบรมทบทวน ครูและพ่อเป็นอย่างดี นะครับอันนี้คือวิชาแรก นะครับก็คือพรบธุรกิจรักษาความปลอดภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทุกคนช่วยจำนี่คือวิชาแรกดูเก้า เก้า วิชาที่สอง กฎหมายเบื้องต้น กฎหมายเบื้องต้น ว่าด้วยการกระทำเกินกว่าเหตุ ว่าด้วยการจับกุม ซึ่งหน้า จับกุมซึ่งหน้าคืออะไร เป็นรอพออยู่ ขณะที่หลับหลับตื่นตื่น หลับหลับตื่นตื่นเขามาลักของ อย่าที่บอกที่ของออกไปเลย ที่ของไปถ้าเป็นของมีค่า ถ้าจะไม่ตรวจใครรับผิดชอบ ใครรับผิดชอบ รับผิดชอบไหวไหม อะไรไม่ตัวนะ คุณต้องตาดู หูฟังจมูกดมกลิ่น มือออกเห็นไหมครับคุณมาครูเห็นไหมครับ ขออนุญาตตรวจค้นครับ ขออนุญาตตรวจค้นครับ โดยเฉพาะท่านอยู่โรงงานเนี่ยนะครับ การตรวจค้นนะครับเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ดี การตรวจค้น ตรวจค้นมอเตอร์ไซค์ ตรวจค้นบุคคล ตรวจค้นยานพาหนะ เราอยู่โรงงานเนี่ยโดยเฉพาะบางที่มี นะครับ อาวุธต่อไปคนหนึ่ง ลงมานะครับการตรวจ
รอพอ นี่รอพอเราจะตรวจค้นเขาเขาต้องทำยังไง จะตรวจค้นผู้ชายทำยังไง เขาจะออกพนักงานจะออกมาทำไง ทำยังไงเขาเขาจะพูดด้วยว่าเดี๋ยว action action โอ้โห นักเลงไหมล่ะ
ขออนุญาตเปิดตัว
เออเดี๋ยวจะบอกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาตามที่เราเคยทำนะ action เออ
โอ้ยล้วงกระเป๋าเลยเหรอ
ทีนี้
ล้วงกระเป๋าเลยเหรอ
ทีนี้ผู้ชาย แกจะตรวจผู้หญิงทำได้ไหม ทำไม เอ้าทำไมไม่กล้าไม่รอพอ ตรวจได้ไหม ไม่ได้วันนี้นะครับเอาอันนี้ไปคืน เมื่อกี้เนี่ยที่ครูอธิบายผู้หญิงครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตขออนุญาตครับ ขออนุญาตตรวจค้นครับผู้หญิงถือกระเป๋ามาก็ต้องตรวจกระเป๋าให้เขาดู นะครับไม่ใช่ว่าคุณจะไป กางแขน ไม่ได้ทำการแขนเลยไม่ได้ฉะนั้นเองจะต้องดูด้วยว่าต้องพูดเราดีครับขออนุญาตครับขออนุญาตตรวจค้นครับขออนุญาตตรวจค้นครับฝากด้วยทุกคนทราบ